ในความคิดฮอด เอา โอ้ย ขาไปถือ ยังหัวยังหัวยัง อยากเห็นซองหลายอยู่น้ำกันโอ้ช่วงนี้มันก็บ่ได้อยู่น้ำกันแล้วครับผมมันก็ค่าโควิดเนาะ เห็นบ่ช่วงบ่มีโควิดก็อยู่น้ำกันอยู่ช่วงนี้มันค่าโควิดครับผม ถ้าเกิดผมบ่ไปติดน้องให้จังได๋เนาะ เป็นห่วงเป็นห่วงครับเป็นห่วงน้อง โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับผม คุยกับลำโพงกันเลยเนาะอ้ายโอ้ เก่งดิ อ้ายสิกลับเมื่อใด พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปกลับแล้วก็น่าจะไป น่าจะไปทำ cover ก่อนครับไปทำ cover กับเพื่อนก่อนครับพรุ่งนี้ เรากะ น่าจะไปนอนอุดรคืนหนึ่งน่าจะกลับมาลืนนี้ครับกลับมาถึงกับกรุงเทพอะเพราะว่า ถ้าขับรถกลับไปแต่บ้านบ่ไหวครับถ้าขับไปแต่บ้านอะมันหกร้อยกว่ากิโลเกือบเจ็ดร้อยเลยครับ อย่างน้อยถ้าขับไปจากอุดรมันก็ลดไปร้อยร้อยนิดๆอยู่ครับร้อยกิโลนิด มันก็ลดระยะเวลาไปประมาณสองชั่วโมงอยู่ครับ ว่าจะทำ cover ครับว่าจะทำ cover ลงช่องอัน อ่ะเคศิลสิทธิ์ Official นะครับผมไปกดติดตามได้นะครับผม cover เพลงอย่างนะครับบอส ไปใส่มาใส่กะระวังด้วยจากอุดรกันอายุก็แมนแมนครับผม ไปหาน้องแบงบ่แบงใส่อีกนอกบาทนี่ อืม แบงค์อภิวัตอ๋อแมนแมนครับไปหาไปหามันเหรอครับ แบงค์กับอาร์มครับผม คิดทอดอีหลาปีละบาทนี่เห็นน้องคิดคิดทอดครับคิดทอดที่กันคิดทอดที่จังเหมือนเจ้าคิดทอดใช่ไหม คิดทอดหลายก็สมัย ถ้าพระเจ้าได้ยินเสียงนี่ ลูกไรมินี่ แม่แล้วเปิดอันเบิ่ง TikTok เบิ่งลูกซ่าอยู่ข้างนอกเซ้ยแบบนี้ เงินเราอยู่ ไอโลน้องหลาไหมวะครับสองปีจิ๊บจิ๊บครับจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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  สบาย อกหักที่รู้สึกพัสสิว่าอกหักอยู่หัน ตาคือแดงๆตามันกระแดงในแต่แรกเราที่แล้วครับแต่มันเป็นเพราะฟิลเตอร์เฉยครับแต่ว่าคือแท้มันกระแดงแหละตาผมมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ ฮ่าฮ่าเก่ง เอฟ ซี สิบฟองแฟนอายเด้อ ค่ะก็ฟองเนี่ยเฝ้าไป เฝ้าไป เฝ้าไปคนที่ได้ไปหาอันแนวขอโทษแล้ว อย่าหายอย่าหายหักคือเก่าแต่ละโอ้วันดีผิดผิดมา เจ้า หนู ฝอยอยากฝอยก็อยากฝอยเฮาเขาก็หิว แก้ว ขอบคุณกล่องของขวัญนะครับผม มื้อนี้นะบานพอแฟนของเราอีกแค่สองปีเนาะครับ จิ๊บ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 สองปี จิ๊บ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 ปีนี้สองปีนะ ได้ยังกิน มีขนมจีนครับผมข้าวปุ้นข้าวปุ้น คิดทอดอาหารใต้เลยไม่จ่อยตอนไปหาดใหญ่โอ้กินแกงแต่ปลาแซ่บครับ จิบจิบสองปีอายอย่าหายโอ้ยจิบจิบ สำบาย โอ้ ดำสองปี ทางนำสมฝนตกบ่น้องหลาบ่ครับมื้อนี้บ่ตกครับแต่บ่รู้ครับว่าสิตกบ่ผมหาแต่ล้างรถแล้ว อยากมันตกอยู่ล้างรถยามใดบ่เหลือจักเทื่อ เสียงสูงเกินไปบ่คะเสียงสูงหยังบ่มี ไผสิมีเสียงสูงบ่มีดอกพิรุธนะ สองปี เอาบ่เดี๋ยวแม่ส่งแต่ปลาแห้งไปให้ กินเป็นหรือเปล่า ไม่ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับแม่แต่ผมชอบ ผมชอบซดน้ำผมเป็นคนที่ชอบ เวลาผมเป็นคนมักมักอาหารจำพวกที่มันมันได้ซดน้ำนะครับผมมาม่า <laughs> ชอบชอบครับพวกแกงเหลือง อย่างพวกแกงเหลืองอ่าแกงไตปลาอย่างเงี้ย โอ้อาหารใต้โอ้สดเข้าไปเนี่ยมันมันเข้มข้นมันแซ่บดีไหม บอกเราก็หิวเขาเลยป่ะ คิดเบิ่งสดน้ำฮ้อนๆมีเนื้อปลาดิ เอาเนื้อปลานิ่มๆตักเขาตักเนื้อปลามา สดน้ำไปห้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆโอ้ยตอนอยู่หาดใหญ่แบบแบบโอ้ยฟินขึ้นสวรรค์ครับตอนนั้น วันละน้ำลายไหล จะสักกี่ปี จะรอ อย่างวะ บ่แม่น อีกไม่กี่ปีให้รอรอพี่นะแก้วตา บ่แม่นแม่เฮาถาเขาเราก็ได้โอ้ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเฮาต้องลองเป็นผู้หญิง อีกสัก จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง น้องเขตบวชแล้วยังบวชบวช บวชเณรครับบวชเณรบวชเณร เคยบวชเณรครับคิดดูพอ บวชบวชสองปีไปบวช ผมคือผมเคยบอกให้ฟังแล้วว่าไปบวชอยู่พุ่นเด้บ่ได้บวช คือจังเขาเจ้าบวชได้ไปบวชสามบวชระยะเวลาก็ประมาณสามสามเดือนนิดๆครับ ไปบวช ไปบวชสร้างสร้างวัดสร้างวัดเลยอ่ะก่อสร้างเลยล่ะ ก็คือไปไปสร้างวัดช่วยช่วยพระอาจารย์ครับก็คือพระอาจารย์ที่แกมาทำตรงนี้คือ แกเพิ่งมาทำเหมือนเหมือนมันมันไม่ใช่เหมือนวัดครับมันเป็นสำนักสงฆ์ครับซึ่งแกจะสร้างเป็นวัดแล้วแกสร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างอะไรคือแบบเราก็ช่วยช่วยแกสร้างครับก็คือ เพิ่นสร้างมาหลายวัดแล้วนะเรามาฮอดนี่เพิ่นมาสร้าง ผมก็เลยเฮ็ดซอยเพิ่นสุอย่างเลยครับผมโอ้ แบกถุงปูนไปจังซี่แบกถุงปูนขนหินขนทรายค้นปูนตักปูนเนี่ยเพิ่นจังซี่แต่ว่ากอกระฉาบบ่เป็นเฮาก็เลยเป็นแผนกค้นปูน แผนกค้นปูนแผนกแบกปูน แผนกขนหินไปจังซี่ไปครับสมปูนอยู่กับบางสิ แบบโอ้สร้างสร้างระยะเวลาสามเดือนได้พักแค่หนึ่งวันครับมีมื้อเดียวที่บ่ได้เฮ็ดเวียกก็คือมื้อนั้นติดกิจนิมนต์อยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าถ้าติดอยู่ในละแวกหันกะไปนิมนต์แล้วอย่างซี่กะมาเฮ็ดต่ออย่างซี่นะครับ ก็คืออยู่ใน มันอยู่คือสำนักสงฆ์เห็นแล้วมันมันอยู่ในภูเขาเลยครับผมมันอยู่ในมันอยู่ใน <laughs> มันอยู่ในภูเขาเลยมันอยู่ยุ่นอยู่ตีนเขาเลยมันห่างจากหมู่บ้านประมาณห้ากิโลครับ ประมาณสี่สี่ประมาณสี่ห้ากิโล ก็คือไฟฟ้าเข้าไม่ถึงน้ำเข้าไม่ถึงครับ เราจะมีไฟฟ้าใช้เฉพาะวันพระ วันพระจะมีเครื่องปั่นไฟยังมีครับแต่ไม่ให้ใช้ก็คือจะใช้เฉพาะวันพระมีสิมีไม่ออกนะไม่ออกเพิ่นมาจำศีล เพิ่นมานับถือศีลเฉพาะวันพระสิก็จะปั่นไฟฉายครับจะปั่นไฟฉาย ส่วนน้ำก็จะเป็น จะมีโอ่งครับเพิ่นสิเอาโอ่งมาแล้วต่อต่อเป็นทอเฮ็ดอันนั้นเลยเฮ็ดเป็นคือจังน้ำประปาเนี่ยแต่ว่าน้ำประปาบ่มีเด้ครับเพิ่นเอา โอ่งมาหั่นน่ะแล้วก็เอาน้ำเพิ่นเอาน้ำมาใส่ไว้แล้วก็เฮ็ดเป็นโอ่งไว้ให้ใส่ บอกเลขแม่จ้าโอ้ยบอกเฮ้ยบอกเลขหยังถ้าข่อยบอกถือข่อยก็ซื้อเอาละเนาะ ข่อยรวยแล้วปันเนี่ยถ้าข่อยบอกเลขถูกนะ ยังบ่เสียข่อยเถาะ เป็นวัดป่าบอมันมันไม่ใช่วัดครับมันเป็นสำนักสงฆ์ครับก็คืออยู่ตีนเขาเลยครับ สามเดือนนะก็คือแบบทำสร้างวัดซุมือซุมือซุมือไอ้นี่ สาธุสาธุสาธุบุญกุศลในสมปรารถนาในทุกสิ่งเด้อค่ะสาธุ ขายหวยหมดยังหวยหมดแล้วนะครับก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกคนนะครับหวยหมดแล้วนะครับผม กะสิได้กลับตัวบัดนี้หวยเบิดแล้ว บอกมาโหลดเพื่อฟุกบอกถือจ้าโอ้เดี๋ยวผมสิบอกเรียกเด้อ ศูนย์ศูนย์ฮอตเก้าเก้าเจ้าซื้อเอาเลยไล่ไปเลยยังไงก็ถือมาถือไม่เหยียบหวยรถอีหลีศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามจังซี่ไล่ไปเลยจนฮอตเก้าเก้าคนน่ะมาถือไม่เหยียบปากคอยคอยว่าซื้อ สาธุน้ำดีใจแทนค่ะอ้าย สองร้อยบ่อิหยัง อย่าไปหาอย่าหาทำ สร้างวัดเท่ากับสร้างบารมีให้ตัวเองแม่นว่าครับป้าหน่อย คือใช่ใช่ครับก็คือไปทำ ก็คิดว่าเจ้าของมีมีบุญครับที่ได้ไปพ้อเพิ่น คิดว่าตัวเองมีบุญครับที่ได้ไปสร้างไปเฮ็ดแบบนั้น ฮ้องเพลงให้ฟังแหน่ ถือโจทีบออกนอกหัวใจ ดนไป ก็ว่าไปเว้ากับข้าเจ้าในทนไปหยัง ถ้าอ้ายเขตต์บวชพระจะร่วมบุญใหญ่ด้วยนะคะบวชแน่นอนบวชแน่ บวชแน่นอนครับบวชแน่นอน บวชแน่นอนครับแต่แต่แต่รอระยะเวลาโอกาสที่มันเหมาะสมอยู่ครับผม สองร้อยมานี่มีเฮ่เด้อเฮ่แล้วมันเจ้า ให้ค่าน้ำมันกลับกรุงเทพไปนะน้องเขตขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับ เลขทะเบียนอะไร เอาสิมาถามเลขทะเบียนรถข่อยแล้วบัดนี้ถ้ามันบ่ถือกระซิกยากอีกล่ะ มื้อนี้เอางงใบสั่งมาสองใบเนาะ ระยะเวลาห่างกันไม่นานนะครับผมเอาไปเบิ่งนะใบแรกใบแรกอยู่อันหยังวะ อยู่อันตรงสอหยังวะสอนอหยังวะพระนครศรีอยุธยาอยู่มันอยู่เขตพระนครศรีนะ อยู่อันที่สองอยู่วังหน่อยบ่จำบ่ได้มันจำบ่ได้แต่ว่าสอนอมันใกล้ๆกันครับซึ่ง ระยะเวลาก็ใกล้กันมากครับใบแรกใบแรกโดนตอนสองสองตอนสามทุ่มสามทุ่มยี่สิบเอ็ด ใบที่สองถือตอนสามทุ่มสามสิบเจ็ดห่างกันสิบหกนาทีระยะเวลาสิบหกนาทีเคยถึงใบสั่งสองใบ บอดกลเบียดพอเฒ่าบอกว่าเออก็คืออันนั้นแหละ ก็คืออันนั้นหั่นล่ะคือแอดปอยบอกหั่นล่ะบวชก่อนเบียดถ้าเบียดก่อนบวชแล้วมันสิบ่อยากสึก บวชเมื่อไรบอกนะครับจะพับเหรียญโปรยทานรอครับโอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ก็น่าน่าจะ ก็น่าน่าจะอีกหลายหลายปีอยู่ครับน่าจะอีกยัง ยังต่ำก็ต้อง นี่แหละก็คือช่วงนี้ก็อยากจะอยากจะเฮ็ดแบบให้พ่ออย่างน้อยก็เฮ็ดให้พ่อให้แม่ได้สบายก่อนนะครับมีแบบมีพ่ออย่างที่จักหน่อยก่อนก็สิแบบบวชให้เพิ่นแน่นอนครับเขาบวชอยู่แล้วเขาเกิดมา ชีวิตหนึ่งเนาะ ชีวิตหนึ่งตอนบวชเรียนก็อยากบวชอยากบวชครับตอนบอกเรียนก็คิดว่าสิบวชแป๊บเดียวแต่ว่าก็อยู่ได้จนว่าสามเดือนกว่าพุ่นครับ บวชพระนี่คิดว่าอยู่แล้วครับเกิดมาเป็น ผู้ชายชาวไทยเนาะชีวิตหนึ่งเนาะนับถือศาสนาพุทธก็ต้องบวชให้พ่อให้แม่ครับเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วไปอยู่ด้อมเกาหลีแวะกลับมาบ้านปิยเขตอีกรอบพะนะเพิ่นว่า ขับรถเร็วนี่โทษถนนบ่เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะเอ้าอยากให้ขับซ่ากับเฮ็ดให้มันเป็นหลุมทำไมครับขับเร็วไม่ได้เลยนะครับบอกเลยถ้าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ สีซิ่งไปไหนก็ขับบ่ได้เร็วนะอันนี้เฮ็ดถนนหยังเฮ็ดดีปานนั้นรถก็โล่งเนาะสิให้ข้อยขับซ่าหยังนั่นฮอดแล้วเนาะ บวชทรงอีหลาบวชซีไอไปบวชพระพะนะ มันสิแม่นแนวบ่ล่ะ เขตต์กับกทมวันไหนลูกน่าจะพรุ่ง มะรืนนี้ครับมะรืนนี้มะรืนนี้พรุ่งนี้น่าจะไปทำ cover ก่อนครับน่าจะไปทำ cover กับอ่ะพี่แบงค์โซจูกันครับผม จะบ่ได้ไปลองน้ำเล่าดิไปใครเล่าเหตุไหน ทางนี้ก็ได้หลายใบคือกันหาแต่พ่อ หรือว่ามันมาหลายใบแล้วโหแต่เห็นมาบอก กินข้าวแลงกับหยังยังบ่ได้กินครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหากิน บวชคนละวัดกับน้องเด้อแม่นอยู่ครับ บวชวัดเดียวกันแต่ก็อีกละโอ้ยาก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  อ๋ออยู่ด้อมแจ็คสันก็เซเว่นเสียเงินเป็นแสนแขนยังไม่ได้จับเลยไปกลับมาดู อุ้ยเราก็รอโพดแจ็คสันน่ะ ได้จากคืนหนึ่งเราเด่นเออเดี๋ยวบนได้จากเสี่ยวหนึ่งเราเด่น บ่ดอกบ่ได้บ่ได้อยากได้หนาแล้วหรอกอยากอยากได้หุ่นเรา อยากได้หุ่นคือเรา บ้านนี้ชินราคาใบสั่งแม่นบ่ครับผม ถึงจุดทีบออกนอกหัวใจ ดนไป หลังไม่เว้ากับข้าเจ้านี่ดนไป ลอยมาพอกันละบ่ละดน ไป แต่ยามใด หรือเห็นว่าอายเป็นควายหรือไงจึงเป็นบาง ที่สงสารเจ้าอาวาสบ่บวชวัดเดียวกันไม่เห็นจะบวชวัดเดียวกันเถอะมันสิยาก มันสิยากไปปรุงอาบัตินะ ปรุงอาบัติซุมื้อซุมื้อก็บ่ไหวดิ นอนก่อนนอนจะบึดกัน สู้ๆเข้าไปโอเคครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูไปแล้วครับผมฝันดีครับบ๊ายบาย